ไปว่ามื้อนี้สิพาเขาไปย่างห้างเขาอยากไปเล่นของเล่นเขา ก็บ่ได้ไปญ้อนว่าพร้อมยากกับเรื่องลงวิกนี่ล่ะมื้อนี้ล่ะ
หิวข้าว
สุดท้ายแล้วจั่งได้จั่งว่าเซอร์ไพรส์ตอนสิห้าโมงแลงนี่แหมครับว่าลงบ่ได้
หาโมงแลงหาโมงครึ่งทำ
เปียงคือบ่บอกแต่เขาตั้งร้านพู้นบุนี่
เนาะ
อีหลี งึดอยู่งึดอยู่ดิ อืม เสียเงินถิ้มนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยน้อยหมื่น อืม เอาคือคัดลอกบ่ได้ สวัสดีพี่น้องสองพันคนครับ
สองพันละติ
คัดลอก เอาคัดได้แล้ว
ไปลงใส่เลย
อิหยังก่อ
คันลอกอะไปลง
เอ๊ะส่งมาให้นกอีกเด้
โอ้
โอ้โอ้บ่แม่นบ่แม่น คัดลอกแล้วก็นี่เด้ พงศกร
นั่นดีข้างเทิง ผู้ละเฟซบ่
คนละอันครับ
อืม
นี่เด้เข้าไปเบิ่ง ไล่ก่อนจักหน่อยมันสิมันสิหลายอันมันงงบางคนก็ว่าเอ้าคือไลฟ์ดู๋แท้ นะครับ นกก็บ่ได้อยากไลฟ์ดู๋ดอกพี่น้อง เพราะว่าแต่ว่าเอาตามที่พี่น้องมีแรงไปหา นะครับ เอาตามที่พี่น้องมีแรงไปหา
ขัดอีกส่งเข้าไปอีก
มื้ออื่นนี่ก็เป็นงาน งานไปลงวิก
นี่นี่เด้มุตก่อน นี่ก็เมนนะ
อันนี้มันขึ้นอยู่ตอนนี้มันบ่ทันขึ้นนี่นะ
เหรอ
ผู้ทางหลังมาเสียงดีแท้ว่าซั้น
<laughs> ผู้ใด
เอาเดี๋ยวเด้อครับ คือบ่ขึ้นล่ะนะ เจริญพร
เอา
สาธุครับ สู้สู้เด้อขอบคุณครับ
สาธุค่ะ
เอานี่เอื้อยอั่น เอ้า กำลังใจก็หลายก็หายเมื่อยนำอยู่ครับ
ยิ้มก็นะขันวางเติน
<laughs>
<laughs> บ่เมื่อยดอกค่ะสู้ค่ะ
ให้ว่าให้ว่าแหน่เถาะ จ่มซื่อซื่อดอกจ่มแล้วก็เฮ็ดอยู่ คือเด็กน้อยว่านั่นล่ะ ว่าแต่เขาว่าอย่าว่าเมื่อยเด้อสูโอ๊ย
เอาที่เขา
นกบ่เฮ็ดแล้วนกบอกเลย
อธิบายพี่น้องฟังกันตัวว่าเฮาก็ลงเฮาก็แจ้งความจำเป็นแล้วแต่ว่าเพิ่นโดยว่ามันการติดต่อล่าช้าหรือการประสานงานกัน
จะเล่นแบบไหน เอฟ ซี ก็รอดู อุ๊ยน้ำตาผมสิไหล
อืม ให้ก็นะ
โดยบ่
โศกดูขอโศกดู
อือฮึ ขอให้แต่ในบทก็พอแล้ว สู้เท่านั้นล่ะขอบคุณครับพี่แอนอันผู้ใดมีลิงก์ส่งไม้นกไม้เนี่ยครับ เอานี่ดิ
มาแล้วบ่
เอาปักหมุดของใหญ่นี่ก็ได้
อืม
เอานี่เด้อของอันเอยเอ็มเจ็ดนี่เด้อครับ เอามันคือปากบ่ได้ละบาดนี้ ว่า เฮ็ดญ้อนหยังอ่ะ คือจั่งซี้ งานหมอลำนี่คือของเสี่ยวีหกนี่นกก็ต้องการเติบโต ว่าไงว่าช่วงบุญกฐินนี่งานเจ้าภาพมันก็บ่ได้หลายครับพี่น้องงานเจ้าภาพมันก็ พอมีไปให้ใช้คำว่าบ่น่าเกลียด งานนกบ่ได้เต็มบ่ได้เต็มเดือนคือจั่ง อ่าหมอลำวงคณะต้นๆนะครับ นก ยกตัวอย่างเช่นวงไอ้บอย วงพ่อเอ วงพ่อดาบวงเนี่ยอันนี้หมอลำใหญ่นี่ส่วนหลายสิ สิมีงานแทบคุมื้อนะครับหมอลำดังคือนกเป็นหมอลำน้อย หมอลำน้อยนี่คือหมอลำผู้น้อย แต่บ่แม่นวงหมอลำน้อยๆเดะครับเป็นวงหมอลำใหญ่นี่ล่ะนะครับคืออีแม่เห็นนี่ล่ะแต่เป็นวงผู้น้อยนะครับหัวแต่เกิด เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำก็ได้อาศัย อาศัยล่ะครับอาศัยแบบ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ได้เนาะแนวเขามาซ้อมอยู่นำเรา สองสามเดือน ฮอดเวลาเปิดวงเขาก็ต้องกินต้องใช้ ก็มี นายทุนใจดีครับมีนายทุนใจดี คือเฮียตะวันนี่ล่ะนายทุนใจดีก็คือเพิ่นจ้างเราเพิ่นจ้างหมอลำเสียงวิหค ไปลงกรุงเทพไปลงสถานที่ต่างๆที่เป็นงานวิก นะครับที่เป็นงานวิกอันนี้คือนายทุนครับ เป็นกระจ้างเราก็คุยกันเรื่องราคาอ่าลดให้ได้เท่าใดสิจ้างห้าสิบงานสี่สิบงาน เราก็ลดให้ได้ตาม ตามที่เราไหว นะครับบัดนี้ออกงานไป ออกงานไป ค่าน้ำมันนะครับพี่น้องลงกรุงเทพไปกลับนี่ เงินบ่เหลือเลยได้ได้จกใส่นะครับอันนี้บ่ได้เอาเหรียญดิ ได้จกใส่ หันแม่นบ่มีกลุ่มปิด หันบ่มีกลุ่มปิด หันบ่ได้เฮ็ดกลุ่มปิดไปนำ แย่ บัดนี้ กลับมาบ้าน มันว่างหลายมื้อครับ ก็มีผู้จัดนะครับติดต่อเข้ามาเป็นงานวิก เจ็ดสิบสามสิบ เจ็ดสิบสามสิบคือหยัง ถ้าได้เงินมานะครับก็ได้แบ่งผู้จัดก็คือผู้พาไปหาหม้องลงให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาสามแสนก็แบ่งสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้มาสองแสนก็แบ่งสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ ยอดคนมันก็บ่ได้พี่น้องยอดคนมันก็ได้ พันคนพันคนก็หลายแล้วดิหน้าเวทีนะครับ พันคนก็หลายแล้วพันคนแน่พันแปดแน่ นะครับพันแปดแน่ พันอัพไปแต่ละงานกับพันต้นๆแต่ว่าคนพันคนก็บ่แม่นว่ามันได้เงินโลดนะนะพี่น้อง คนพันคนพี่น้องก็ลองคูณเบิ่งบาทร้อยยี่สิบบาทแสนกว่าบาท ค่าใช้จ่ายมันมื้อละสองแสนกว่ารวมค่าน้ำมันมันบัดนี้พี่น้องคือเบิ่งว่าวีคหนึ่งเจ็ดมื้อนี่มันถอนกลับไปมันจักงานแม่นบ่ครับ บัดนี้พอมันถอนไปแล้วบัดนี้ หักค่านั้นค่านี้ออกไปแล้วเหลือห่าลางมื้อเหลือเจ็ดหมื่นห่าลางมื้อเหลือหกหมื่น ฮอดวีคหนึ่งค่าใช้จ่ายเป็นล้านๆนะครับเจ็ดมื้อที่ต้องจ่ายลูกน้อง เงินบ่พอครับเราก็ต้องดึงเงินส่วนตัวดึงนั่นดึงนี่มาใส่เพื่อจะให้จ่ายให้มันครบ พอเราเฮ็ดออกมามันสี่วีคแล้วอย่างนี้นะครับ นกก็เลยได้ตั้งแต่เฮ็ดท่าเพื่อให้ฮอดงานเจ้าภาพเพราะว่างานเจ้าภาพช่วง ช่วงบุญจั่งซี้ช่วงปีใหม่ไปนี่คืองานมันหลายนะครับมันก็ดี ก็สิดีขึ้นนะครับแต่ในช่วงนี้นกก็เลยแบบความรู้สึกมันก็เลยแบบว่า เมื่อยจักหน่อย นะครับเมื่อยเมื่อย หาลู่ทางในการพาลูกเอาตัวรอด พาลูกน้องเอาตัวรอดนะครับ นี่ล่ะ ก็มาเจอแบบนี้จั่งซี้ล่ะครับมาเจอแบบนี้ ถ้านกรู้ว่าสิเป็นจั่งซี้นกสิเข้าไปหานายอำเภอเองตั้งแต่แรกเลยนะครับคือสิบ่มีคือคือสิบ่มีปัญหาหยัง อันนี้เราก็คิดว่าผู้ดำเนินเรื่องของเรา เพิ่นเก่งนะครับ เป็นตาบ่มีปัญหาจั่งซี้นะครับ สู้ๆนะคะครับผมมีไอ้นกเว้าให้ฟังตรงๆเลยเดะพี่น้องบ่ได้มีบ่ได้ปิดบังอิหยังเลย ได้ก็ว่าได้บ่ว่าก็ว่าบ่ได้ พี่น้องว่าเอ้าถ้ามันบ่ได้สิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังล่ะนกมันเมื่อยซื่อซื่อเมื่อยฟรีติ มันก็บ่ได้เมื่อยฟรีนี่ล่ะพี่น้องมันก็เมื่อยญ้อนว่า ลูกเต้าเมื่อยญ้อนว่าน้องนุ่งอย่างน้อยเขาก็เป็นครอบครัว ก็สู้ก็เฮ็ดเพื่อเขานั่นล่ะนะครับ ก็เลยตั้งแต่คิดจั่งซี้ล่ะนกเลยเฮ็ดได้ แล้วก็ได้กำลังใจจากจั่งซี้ล่ะนกก็จั่งค่อยผ่านไปได้นะครับ นกว่าอยู่ว่านกคือตื่นเร็วคักแท้ทั้งที่นกนอนเกือบแจ้งครับไปงานพ่อวีมานะครับ มื้ออื่นนี่ก็เป็นงานกฐินแม่นกนะครับเป็นงานกฐินแม่นก บอกกับแม่ แม่ก็เลยเว้าให้ฟังว่าโอ้ช่วงนี้แม่บ่มีงานเลยนะครับบอกกันแม่กับลูกแม่บ่ค่อยมีงานเลย คือกันนั่นล่ะหำเอ้ยอันใดก็ได้ความลำบากก็เลยว่าเอาจั่งซี้แม่ปะเราหาแนวเฮ็ดเถาะ อืม